สวัสดีครับนะฮะก็มาอยู่กับทีเด็ดอาร์เธอร์ วี ไอ พี อีกแล้วนะครับในช่อง YouTube แบบนี้ทุกวันนะครับวันละหนึ่งคลิปนะครับแล้วก็จะมีไลฟ์สดด้วยนะครับใน YouTube ในอนาคตไม่สิเริ่มไลฟ์สดแล้วนะครับใน YouTube ของเรานะครับก็เดี๋ยวจะมีบางวันเนาะนะครับเดี๋ยวต้องจัดเวลานิดนึงนะครับส่วนใครที่เข้าฟังย้อนหลังนะครับหลังจากนี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับกดติดตามนะครับแล้วก็กดถูกใจให้กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอของเรานะครับแล้วก็ไลฟ์สดด้วยนะครับวันนี้มีสามทีมเหมือนเดิมนะครับที่เราจะมาวิเคราะห์นะครับก่อนรับชมรับฟังนะครับนิดนึงครับทุกคนย้อนกลับไปกดถูกใจทุกคลิปก็ได้นะครับแล้วก็ย้ำอีกหนึ่งครั้งกด Subscribe อันนี้สำคัญมากๆนะครับแล้วก็คอมเมนต์ได้ด้วยนะครับวันนี้สามทีมสามคู่มีอะไรบ้างนะครับทีมที่หนึ่งที่เราจะไปวิเคราะห์กันนะครับเป็นยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีก นะครับเป็นพิวนิกนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนโบโดกลิมนะฮะซึ่งในเลกแรกเกมแรกนะครับโบโดกลิมกดไปสามเม็ดนะครับก็คือสามประตูต่อศูนย์นะครับแบบพิวนิกสู้ไม่ได้เลยนะครับและเกมนั้นโบโดกลิมเล่นในบ้านตัวเองนะครับก็ต้องบอกว่าก็ก็เข้าใจได้นะครับว่าเล่นในบ้านมันก็แข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับการยิงสามประตูกับพิวนิกนี่ครับคือขาดลอยมากๆนะครับแล้วก็บุกพับสนามบุกหน้าเดียวเลยนะครับแต่ว่าประตูเนี่ยนะครับได้ช้ามากๆในเกมนั้นนะครับค่อยๆยิงค่อยๆยิงค่อยๆยิงนะครับคือบุกหนักจริงครับบุกหนักจริงก็มีโอกาสทำประตูเยอะด้วยนะครับแต่ทำได้แค่สามประตูนะครับวันนี้ราคานะครับต่อครึ่งครบลูก นะครับหน้าบอลครึ่งครบลูกสูงต่ำอยู่ที่สองลูกครึ่งนะครับมีไหลขึ้นไปเป็นสองลูกครึ่งเหมือนกันนะครับแล้วก็ อ่าไปดูฟอร์มการเล่นเลยครับ ฟอร์มการเล่นนะครับโบโดกลิมนะครับก็ต้องบอกว่าผลงานนะครับอย่างที่บอกครับว่าเกมที่แล้วนะครับเป็นยูโรปาคอนเฟอเรนซ์เนี่ยนะครับเขากดไปสามเม็ดนะครับชนะขาดลอยก็กินเต็มเกมนั้นนะครับผลงานในยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์นะครับรายการนี้นะครับต้องบอกว่าพิวนิกนะครับค่อนข้างดีเจอคัปมาเจอคัตมาเจอธนาวานะครับเจอนวัตรานเนี่ยนะครับก็ถือว่าเจอทีมที่เกรดบอลอ่าด้อยกว่าเด็กกว่าแล้วก็นะครับอ่อนกว่าด้วยนะใช้คำว่าอ่อนได้เลยนะครับคืออ่อนกว่านะครับเจอคัตมาก็สูสีกันนะครับแต่พอมาเจอโบโดกลิมนะครับทีมที่แข็งกว่าใหญ่กว่าประสบการณ์เยอะกว่านะครับก็ไม่แปลกใจที่จะแพ้ไปนะครับ สามศูนย์ เนาะนะครับส่วนผลงานเจ้าบ้านนะครับลึกๆก่อนเลย ผลงานเจ้าบ้านลึกๆนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไม่สินะครับยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์นะครับเราเอารายการบอลถ้วยครับทุกคนรู้แหละนะครับว่าบอลถ้วยนอร์เวย์ครับกับยูโรปาคอนเฟอเรนซ์เนี่ยนะครับพวกนี้เขาแข็งแกร่งนะครับโบโดกลิมเป็นบอลยูฟ่านะนะครับที่เข้ารอบยูฟ่าบ่อยๆนะครับแต่มาเตะยูโรคอนเฟอเรนซ์แบบนี้นะครับมันก็บอลโคละเกรดอ่ะเออบอลโคละเกรดนะครับซึ่งถ้วยนี้นะครับมันเป็นโอกาสให้กับทีมเล็กๆนะครับในลีกรองๆนะครับอันดับสี่อันดับห้าอันดับสามอะไรแบบนี้นะครับโควต้าเนาะนะครับซึ่งลีกนี้ถ้วยนี้นะครับมันก็เหมาะกับทีมเล็กพอเป็นโบโดกลิมเนี่ยโบโดกลิมเป็นทีมใหญ่นะครับซึ่งผลงานสามนัดนะครับชนะพิวนิก สามศูนย์ ชนะโบฮีเมียน สี่สอง ชนะโบฮีเมียน สามศูนย์ คือขาดลอยทุกเกมครับนะฮะขาดลอยทุกเกมเลยสามเกมหลังสุดที่เจอกันนะครับก็ชัดเจนนะฮะว่าพวกเขาแข็งแกร่งนะครับในรายการนี้นะครับส่วนทีมเยือน นะครับเอาทีมเจ้าบ้านก่อนเอาทีมเจ้าบ้านนะครับจะเห็นว่าห้านัดนะครับอย่างที่บอกครับว่าบอลถ้วย นะครับเขาดีกว่านะครับแต่ว่าเขาเจอทีมที่เล็กกว่านะครับก็เลยชนะไปได้นะครับซึ่งผลงานเอาจริงๆครับทั้งสองฝั่งเนี่ยนะครับมันดูใกล้เคียงมากๆนะครับดีเหมือนกันแต่สิ่งที่ต่างกันคือถ้วยครับ นะฮะคือลีกที่พวกเขามานะครับลีกที่พวกเขามาลีกอาร์เมเนียนะครับกับลีก นอร์เวย์นะครับโอ้โหคุณภาพมันต่างกันอยู่แล้วครับอาร์เมเนียนี่คือทีมลีกเล็กมากนี่ครับคุณภาพก็ไม่แข็งแกร่งเท่าไหร่ไม่เข้มข้นเท่าไหร่นะครับถ้าเทียบกับนอร์เวย์นี่ที่โอ้โหนะโคตรตึงเลยนะครับซึ่งผมมองว่าคู่นี้มีโอกาสนะครับที่โบโดกิมจะชนะได้อย่างน้อยหนึ่งประตูมีโอกาสต่อฝาโลงใช้คำนี้ได้เลยนะครับคู่แรกนะครับไม่ต้องคิดนานแล้วนะครับคู่นี้ขออนุญาตไปต่อโบโดกลิม นะครับเป็นสเต็ปคู่ที่หนึ่งครับ คู่ที่สองครับถัดมานะครับเป็นรายการเดิมครับคอนเฟอเรนซ์ลีกเหมือนกันนะครับก็จะเป็นคู่เฟเรนวาซี่นะครับกับฮัมรุนสปาร์ตันนะครับในเกมแรกนะครับ เฟเรนวาซี่นะครับกดไปหกประตูต่อหนึ่งคือขาดลอยมากนะครับเกมนั้นผมรองไปอันนี้ยอมรับเลยนะครับเกมนั้นผมตายนะครับผมรองไปสองลูกควบนะครับก็โดนแบบ ไม่สินะครับลองไปลูกควบมั้งเกมนั้นเออลูกควบนะครับลองไปลูกควบก็โดนไปหกเม็ดนะครับแม้ไอเฟเรนวาซี่จะเล่นนอกบ้านนะเจอฮัมรุนสปาร์ตันนี่กดยับเลยเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันครับมันเจอกันครั้งเดียวนะครับที่ครั้งอื่นไม่เคยเจอกันเพราะว่ารายการนี้เพิ่งเปิดมาแค่สามปีนะครับผลงานนะครับยอดทีมฮังการี นะครับยอดทีมฮังการีนะครับก็คือเฟเรนวาซี่นี่แหละนะครับจะบอกว่านะครับในในลีกอะพวกเขาแข็งแกร่งอยู่แล้วแต่แต่ว่าปีที่ผ่านมานะครับในลีกพวกเขาไม่ได้ดีมากนะครับในโซนกลางๆแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ก็ดีที่สุดในลีกไงเออก็ได้ตั๋วมาคอนเฟอเรนซ์นะครับอ่ะดูก่อนนะครับผลงานช่วงที่ผ่านมานะครับเฟเรนวาซี่นะครับในรายการในลีกเนี่ยอาจจะไม่ดีมากผมจะบอกว่ารายการในลีกกับนอกลีกแบบนี้นะครับมันมีความแตกต่างกันตรงที่ว่าทีมไม่เคยเจอกันก็จะไม่มีเทคนิคนะครับไม่เคยเจอไม่รู้เล่นแบบไหนไม่รู้แผนการเล่นเขานะครับซึ่งมันก็ไม่แปลกใจครับ อ่าที่ทีมคู่แข่งจะสู้ไม่ได้นี่ครับแล้วก็ถัดมาครับเล่นในลีกนะครับอันนี้ ทุกทีมเนี่ยที่เจอกันเนี่ยนะครับมันรู้ทางกันมันเตะกันมาบ่อย นะครับไม่แปลกใจที่จะมีแพ้เกมในลีกค่อนข้างเยอะพอสมควร นะครับเหมือนเหมือนไม่เหมาะเลยกับการมายูฟ่าคอนเฟอเรนซ์เนี่ยไม่เหมาะเลยนะนะครับแต่เอาจริงๆลีกไม่ได้เข้มข้นมากไงอ่านะครับมาเป็นรายการคอนเฟอเรนซ์ครับอ่าเราคลิกดูคอนเฟอเรนซ์ เราดูเฉพาะบอลคอนเฟอเรนซ์ครับ อ่ะจะเห็นอย่างแรกเลยครับว่าเฟเรนวาซี่ตกชั้นลงมาจากแชมเปี้ยนลีกนะครับในรอบเพย์ออฟนะครับลงมาคอนเฟอเรนซ์พวกเขาเก่งกว่าใครๆซึ่งมีโอกาสเป็นเต็งหนึ่งเต็งสองเต็งสามด้วยซ้ำนะครับเฟเรนวาซี่คือเป็นทีมที่อยู่ในยูฟ่าเอ่อทีมในถ้วยยูฟ่าบ่อยนะครับไปบ่อยทะลุบ่อยนะครับแล้วก็พอตกชั้นลงมาก็มีพื้นที่เล่นต่อนะครับคือเป็นลีกที่ให้โอกาสจริงๆคอนเฟอเรนซ์เนี่ยนะครับสามนัดหลังสุดกินราคาทุกเกมแล้วชนะขาดทุกเกมครับ นะชนะขาดทุกเกมเลยนี่ครับจะบอกว่าประสบการณ์มันต่างกัน ชั่วโมงบินมันต่างกันนะครับคุณภาพทีมมันต่างกัน นะกับทีมที่เจออย่างแชมร็อกโรเวอร์สองเกมก็โดนไปหกเม็ดไม่เสียประตูเลยเจอฮัมรูสปาร์ตันกดไปหกเม็ดอีกวันนี้เล่นในบ้านตัวเองนะครับต่อสองลูกควบแพงบ้าว่าแพงเวอร์เวอร์เลยนะครับอ่าดูก่อนนะครับทีมจากมอลโดวาอย่างฮัมรูสปาร์ตันนะครับเขาดีในลีกครับ ผมจะบอกว่าทีมแบบเนี้ยนะครับมันดีในลีกจริงๆเลยพอเป็นเกมนอกลีกพวกนี้ไม่มีประสบการณ์ครับ ไม่มีประสบการณ์ นะครับซึ่งไอทีมที่เก่งในลีกเนี่ยพอออกนอกลีกมาพวกเขาจะแบบ เหมือนเด็กน้อยเลยครับอ่าเหมือนเด็กน้อยเหมือนทีมด้อยประสบการณ์อ่ะ นะครับแบบนั้นเลยเหมือนเหมือนโอเคแหละคุณเก่งในสนามจริงแต่พอคุณมานอกสนามคุณไม่เก่งอ่ะนะครับเป็นแบบนั้นเลยครับเหมือนคุณเรียนในห้องคุณห้องเรียนคุณเก่งจริงแต่พอออกมาห้องนอกห้องคุณไม่เก่งนะครับนั่นก็เหมือนกันนะครับคุณเก่งในห้องแต่นอกไม่เก่งนะครับคล้ายกันครับนากาบนุสปาตันคือเก่งในลีกนะพอมานอกลีกคุณไม่เก่งนะครับซึ่งแต่พอเข้ามารายการนี้แล้วเขาต้องทำเต็มที่นะครับเขาต้องแบบจัดเต็มเลยเพราะเขามีโอกาสแค่ครั้งเดียวนะครับมีโอกาสในการเข้ารอบแค่ครั้งเดียวนะครับแล้วคุณดูครับถ้าวันนี้เขาชนะ คือต้องยิงสี่ประตูนะครับถึงชนะ แล้วก็ต่อเวลาแล้วเข้ารอบซึ่งเป็นไปไม่ได้ครับ เป็นไปได้ยากมากนะครับที่ฮานุสปาตันจะยิงนอกบ้าน นะครับยิงใส่เฟรนลอซี่หกประตูสี่ประตูเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยนะครับอยู่ที่ว่าวันนี้จะแพ้กี่ประตู นะครับจะแพ้กี่ประตูแค่นั้นนับเรานับได้เลยว่าแพ้กี่ประตูนะครับราคาที่เปิดมานะฮะ อ่ะแล้ว อ่ะนะครับสองลูกควบสองลูกก็มีสูงต่ำสามลูกควบครับ นะสูงต่ำค่อนข้างปกติหน้าบอลก็ปกตินะครับคือราคาลึกมากๆครับลึกไปทางเจ้าบ้านแน่นอนนะครับคือแบบนี้ต่อลึกแบบนี้มีโอกาสยิงขาดนะครับมีโอกาสจะบุกหน้าเดียวอยู่ที่ว่าจะยิงได้ไหมเอออันนี้สำคัญอยู่ที่ว่ายิงได้หรือเปล่า นะครับคือบุกหนักแน่บุกหน้าเดียวแน่ครับอยู่ที่ว่ายิงได้ไหมนะครับแค่นั้นเลยครับนะฮาบูสปันเก่งในลีกอย่างเดียวนะครับเก่งในลีกอย่างเดียวจริงๆพอเป็นเกมนอกลีกไม่มีประสบการณ์แบบนี้นะครับไอ้พวกไม่มีประสบการณ์นะครับเวลาเข้าในลีกนะครับมันก็จะเล่นระวังมากขึ้นจะ play safe นะครับจะไม่ค่อยบึมบ่ำจะไม่ค่อยบุกแต่ทีมมีประสบการณ์เขาจัดหนักจัดเต็มตั้งแต่เลขแรกๆนอนนะครับซึ่งผมมองว่าทีมจากมอลโดวาอย่างฮานุสปาตันนะครับมีโอกาสไม่ชนะแน่ๆอยู่ที่ว่าเฟเรนวาซี่จะยิงกี่ประตูนะครับคู่นี้ไปต่อเฟเรนวาลซี่นะครับในราคาสองลูกถ้ามีลูกครึ่งกับสอง นะครับเรากดลูกครึ่งกับสองได้ นะครับถ้ามีนะฮะเออถ้ามีลูกครึ่งสองกดลูกครึ่งสองแต่ถ้าไม่มีสองไม่มีลูกครึ่งสองเรากดสองลูก นะครับราคาเปิดมาสองลูกไงเออเรากดสองลูกได้นะครับเต็มที่ก็เรายกอ่ะอย่างน้อยแชร์ฟรีแต่ผมเชื่อว่า เฟเรนวาซี่นะครับจะตอกฝาโลงอีกหนึ่งครั้งนะครับคุณจำได้ไหมว่าเวลาบอลแบบนี้สองถ้วยนะครับสองเลกแบบนี้นะครับพอนำแล้วเกมแรกเกมที่สองเขาจะไม่เอากัน นะครับแต่ไม่ใช่กับทีมแบบนี้ครับ ไม่ใช่กับทีมเล็กนะครับทีมเล็กมันนำแล้วมันก็ตอกฝาโลงอีกนะครับมันก็ย้ำเข้าไปอีกซึ่งเฟเรนวาซี่มีโอกาสจะย้ำแล้วตอกฝาโลงสูงมากไปต่อเฟเรนวาซี่นะครับเป็นคู่ที่สอง นะครับถัดมานะครับเป็นคู่สุดท้ายนะครับของคลิปนี้นะครับปาร์ติซานเบลเกรดกับซาบาในเกมแรกต้องขยี้ตาดูเลยครับว่าไอ้ปาร์ติซานเบลเกรดมันแพ้มาสองประตูได้ไง มันแพ้มาสองประตูนะครับแพ้ สองศูนย์ แบบโอ้โหทำอะไรไม่ได้นะครับแล้วเกมนี้มาต่อครึ่งควบลูก เฮ้ยเกมแรกคุณแพ้มานะนะครับคุณแพ้มาสองลูกแต่เกมนี้คุณมาต่อครึ่งควบลูกต้องดูราคาต้องดูความเป็นมาแล้วครับเกิดอะไรขึ้น นี่ครับต่อครึ่งควบลูกในเกมนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับสองลูกครึ่ง นะครับหน้าบอลนะครับเสมอสี่หลังบ้านชนะสี่เท่านะครับแต่ที่บอกไปว่าโอกาสเป็นทางเจ้าบ้านอยู่แล้วนะแต่สงสัยอย่างเดียวเลยครับคือเกมแรกเขาแพ้มาสองประตูแบบหมดลูกนะครับในเกมนอกบ้านแต่มาเกมนี้เขาต่อครึ่งควบลูก นะครับซึ่งลีกเซอร์เบียเนี่ยนะครับค่อนข้างเข้มข้นในเรื่องเกมรุกนะครับแล้วก็ไปยูฟ่าค่อนข้างบ่อยนะครับจะมีแค่สองทีมคือปาร์ติซานเบลเกรด นะครับกับเชอร์วิน่าอ่ามีแค่สองทีมนะครับที่เข้าไปยูฟ่าบ่อยมากๆนะครับแค่สองทีมแค่นั้นครับส่วนที่เหลือไม่เข้าเลยซึ่งปีนี้ปาร์ติซานเบลเกรดมันลงมาได้ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ อ่ามันได้คอนเฟอเรนซ์แสดงว่าปีที่แล้วผลงานเขาไม่ดี นะครับง่ายๆเลยครับปีที่แล้วผลงานเขาไม่ดี นะครับไม่สม่ำเสมอนะครับคือถ้าคุณสม่ำเสมอคุณจะไปยูฟ่าคุณต้องชนะยาวๆนี่ครับอ่าคุณดูครับผลงานแบบเนี้ยนะครับจะได้ตั๋วมาเป็นเล่นยุโรปเลยเนี่ยผลงานแบบเนี้ยนะครับจะได้ตั๋วไปเล่นยุโรปอะแสดงว่าความเข้มข้นเซอร์เบียมันน้อยลงแล้วแต่วันเนี้ยราคามันต่อครึ่งกับลูกนะครับ ทีมเยือนอย่างซาบานะครับทีมจากอาเซอร์ไบจันนะครับไม่ต้องคิดนานคู่นี้ผลงานแม่งโคตรดีเกมนอกบ้านหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกเกมหลังสุดกินราคาทุกเกมนะครับทุกเกมเลยไม่มีเกมไหนที่ไม่กินราคานะครับแม้เสมอก็กินราคา นะครับแสดงว่าทำเงินมาเนี่ยหกเกมแล้วนะ อ่าหกเกมแล้วนะครับมันจะมีเรียกว่าความมั่นใจมากเกินไปคือแม่งกินราคาเกมแรกชนะ สองศูนย์ เกมนี้แม่งมารองครึ่งควบลูกแม่งกินราคามาแล้วหกเกมนะครับคนคนเล่นนะครับจะมีความมั่นใจนะครับเขาเรียก over confidence นะครับมันจะมั่นใจมากเกินไปแล้วก็มีโอกาสที่คนจะไปลองเยอะมากแต่คุณดูนะครับคุณดูตามผมนะ ต่อครึ่งกับลูกเกมแรกแพ้มา สองศูนย์ เกมนี้มาต่อนะครับจะมีสองแบบเลยครับคือหนึ่งบอลตามราคานะครับกับบอลตามฟอร์มนะครับถ้าคุณเลือกตามฟอร์มถูกต้องมันก็เข้าถ้าคุณเลือกตามราคาถูกต้องมันก็เข้ามีสองแบบครับ เออมีสองแบบแค่นั้นครับตามฟอร์มกับตามราคานะครับอยู่ที่ว่าจะออกฝั่งไหน นะครับซึ่งปาร์ติซานเบลเกรดนะครับต่อครึ่งควบลูกผมย้ำอีกหนึ่งครั้งต้องขยี้ตาดูอีกหนึ่งครั้งนี่ย้ำมากๆแล้วนะฮะ นะครับคือเกมแรกแม่งแพ้ซาบามา สองศูนย์ แต่ในบ้านปาร์ติซานเบลเกรด ต่อครึ่งควบลูก งงไหมเกมแรกแพ้มา สองศูนย์ นะพอมาเกมนี้คุณกลับมาต่อตั้งครึ่งควบลูกจริงๆมันควรจะเป็นราคาปปด้วยซ้ำนะควรจะเป็นราคาปปจะเป็นราคาเสมอด้วยซ้ำครับ นี่มาต่อครึ่งควบลูกบ้าไปแล้วจริงๆอันนี้พูดเลยนะพูดตามตรงบ้าไปแล้วมากๆซึ่งผมมองว่ามีโอกาส นี่ครับมีโอกาสที่ปาร์ติซานเบลเกรดจะชนะในเกมนี้เผลอๆเนี่ยซึ่งปาร์ติซานเบลเกรดต้องชนะสามประตูนะครับ ต้องชนะสามประตูเท่านั้นนะครับแล้วถึงจะเข้ารอบนะครับหรือ จบ สองศูนย์ แล้วคุณต่อเวลาก็ไปลุ้นจุดโทษไปลุ้นอ่าต่อเวลาลุ้นจุดโทษเอา นะครับก็ได้เหมือนกัน นะครับมันก็ได้เหมือนกันซึ่งตรงนี้จะบอกว่าปาร์ติซานเบลเกรดใครคุณเคยดูปาร์ติซานเบลเกรดเล่นนะครับเกมนอกบ้านไม่ได้เรื่องเลยนะครับไม่ดีเลยแต่เกมในบ้านผมจะพูดเลยฮะนรกทีมเยือนนะครับกองเชียร์เซอร์เบียเนี่ยนะครับแม่งเป็นอัฒจันทร์ปูนใช่ไหมจุดพลุจุดไฟคือควันเต็มสนาม นะครับคือนรกทีมเยือนเป็นเป็นเป็นสโมสรที่มีแฟนบอลก่อกวนคู่แข่งเยอะมากๆนะครับทีมหนึ่งเลยนะครับใช้คำนี้เลยเออทีมหนึ่งที่มีแฟนบอลก่อกวนคู่แข่งเยอะมากๆนะครับใครไปเยือนยูเว่ไปเยือนยังลำบากเลยครับมาดริดไปเยือนยังลำบากเลย เออนะครับผมถึงบอกว่านรกทีมเยือนครับใครไปแล้วไม่มีสติไม่มีสมาธิมีโอกาสแพ้สูงมากนะครับซึ่งวันนี้มาต่อถ้าตามราคาปาร์ติซานเบลเกรดจะมาถ้าตามฟอร์มซาบาจะมา พวกเกมแรกแพ้ สองศูนย์ ถูกไหมเออปาร์ติซานเบลเกรดแพ้มาถ้าตามฟอร์มซาบาจะมาเพราะมันเก่งนะครับมันเก่งมันชัดปาร์ติซานมานะถ้าตามราคาปาร์ติซานเบลเกรดมานะอันนี้ดูง่ายๆเลยครับบอลแพ้มาสองประตูมาต่อครึ่งลูกวันนี้แสดงว่าวันนี้มันเอาครับ อ่ามันเอาใครจำได้แม่งเตะกับยูเว่เตะกับทีมอิตาลีเตะกับทีมฮอลแลนด์เนี่ยนะครับในบ้านตัวเองแม่งโดนนำอยู่ สองศูนย์ มันก็กลับมาได้นะผมถึงบอกว่ากองเชียร์ปาร์ติซานนี่ครับมีส่วนสำคัญเกมในบ้าน นะที่ทำให้พวกเขามีพลังฮึดขึ้นมานะครับมีแบบท่าไม้ตาย เออมีลูกฮึดอ่ะนะครับนั่นแหละผมถึงบอกว่าวันนี้ครับมีโอกาสที่มาต่อแบบนี้จะมาสูงมากๆนะครับคู่สุดท้ายนะครับไปต่อปาร์ติซานเบลเกรดนะครับแม้จะแพ้มาสองประตูในเกมแรกแต่เชื่อว่าวันนี้เขาจะกลับมาได้ นะครับอย่างน้อยสองประตูประตูหนึ่งต้องมีอ่ะ นะครับอาจจะไม่ไม่ไม่เข้ารอบหรอกแต่อาจจะเม็ดหนึ่งอ่ะมีอาจจะสองหนึ่งก็ได้แต่ผมเชื่อว่าวันนี้ปาร์ติซานเบลเกรดในบ้านจะชนะ นี่ครับจะชนะแน่นอนนะครับคุณดูในบ้านนะฮะปีที่แล้วแม่งไม่ดีจริงเข้าใจเลยนะครับแต่แม่งได้ตั๋วได้ไงก็ไม่รู้อะ เออผมไม่รู้โควต้าว่าเอากี่ทีมนะตอนเนี้ยเพราะว่ามันมีมันมีคอนเฟอเรนซ์เข้ามาด้วยนะครับอาจจะเอาที่สองที่สามอะไรอย่างงี้นะครับเนี่ยอ่าล่าสุดเห็นไหมเริ่มฟอร์มดีขึ้นนะครับผมเชื่อว่านะในช่วงที่ผ่านมาผลงานเขาดีเหมือนกันไม่ใช่ว่าแย่นะครับไปต่อปาร์ติซานเบลเกรด อีกหนึ่งครั้ง อ่ะโอเคสามคู่เรียบร้อยนะครับในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวอีกนิดนึงครับทุกคนจริงๆผมมีแถมผมชอบหลายคู่มากแต่อยากให้ทุกคนไปดูในช่อง Facebook นะครับอาพาเชียร์นะครับคุณกดได้เลยไปดูใน Facebook ผมจะวิเคราะห์นานหน่อยจะละเอียดหน่อยนะครับแล้วก็จะมีรายข้อมูลค่อนข้างเยอะ นะแต่ YouTube ผมจำกัดเวลาไว้ประมาณสิบนาทีสิบกว่านาทีนะครับไม่อยากให้ดูนานๆนะซึ่งวันนี้บอลต่อแพงหน้ามานะครับอ่าหลายคู่หน้ามานะครับคุณลองดูดีๆนะเออเดี๋ยวทีมไทยนะครับใครชอบทีมไทยไปสูงได้นะฮะอ่าโอเคสามคู่เรียบร้อยสรุปอีกหนึ่งครั้งมีอะไรบ้างใครที่ตามฟังย้อนหลังนะครับ นะครับใครตามฟังย้อนหลังเลยครับ แคปหน้าจออ่ะก่อนสรุปกันตรงนี้ครับนิดเดียวทุกคนก่อนสรุปก่อนจบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตาม นะครับกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนนะครับแล้วก็คอมเมนต์ว่าคุณอยากให้วิเคราะห์อะไรเพิ่มเติมให้เสริมตรงไหนก็เข้ามาได้นะครับมาดูแล้วก็คอมเมนต์ได้เนาะอ่ะทีมแรกครับ ต่อโบโดกลิมครับ มีโบโดกลิมคู่เดียวที่ผมมั่นใจ ไม่มั่นใจนะจริงๆอย่างเคียบเนี่ยเล่นได้เคียบนอตเจอแลนด์มาคาบีเทอาวิฟหลายคู่ครับที่เล่นได้ เอส เค บานเนี่ยไอ้พวกบอลในบ้านต่อแพงๆเนี่ยมันเก่งไง นะครับที่มันต่อแพงเกมแรกมาเสมอมาชนะมาเกมแรกเกมนี้มาต่อแพงเนี่ยคือบอลในบ้านทั้งนั้นแหละนะครับบอลเก่งในบ้านครับ โบโดกิมครับเฟเรนวาลซี่ครับ ไอ้คู่เฟเรนวาลซี่เนี่ยนะครับอย่าให้คิดไว้เลยนะครับว่าแม่งมีโอกาสจะไม่ขาดเหมือนกันเพราะว่าเกมแรกมันนำมาหก หกหนึ่งนะ มีประตูในมือสี่ประตูแม่งนำมาหกประตูอะลองคิดภาพดูมันเข้ารอบเต็มๆแล้วครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่มันตอบแพงไงมันจะมาไหมอย่างที่บอกครับถ้าตามฟอร์มคือเกมแรกเขานำมาแล้วเขามีแต้ม ในมือเขาเข้ารอบสบายๆคุณแพ้ก็เข้ารอบตอนเนี้ยเออนะครับแต่วันนี้มาต่อสองลูกถึงบอกว่า คนจะงงๆว่าเฮ้ยมันจะเอาหรือเปล่าวะมันจะเอาอีกเหรอ นำมาแล้วห้าประตูนะจะเอาอีกเหรอ คนอาจจะไปลองกันนะครับซึ่งผมมองต่างนะครับไปต่อเฟรมซี่ครับ คู่ที่สาม ปาร์ติซานเบลเกรดครับ มีหลายคู่น่าสนใจที่ผมชอบเบซิกตัส อะไรกันลิเยกาครับมาบอลต่อแพงวันนี้ผมชอบบอลต่อแพงนะครับฮาร์ดอย่างเงี้ยเออนะครับแล้วก็อะไรอ่ะ เอ็กซ์ เค บานมาคาบิเทลวิผมชอบหลายคู่มากยิ่งเคียบในบ้านผมชอบมากผมพูดเลย อ่ะโอเคนะครับใครที่นะครับอยากเข้ากลุ่ม เข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับ เงื่อนไขเงื่อนไขเดียวเล่นเว็บเดียวกัน นะครับเล่นเว็บเดียวกันเนาะนะครับตอนนี้ช่องเพิ่งเริ่มนี่ครับก็ฝากติดตามด้วยฝาก subscribe ด้วยนะครับบอลเต็งห้าดาววันนี้ไปต่อปาร์ติซานเบลเกรดครับ เดี๋ยววันนี้ผมดูสดโบโดกิมนะครับดูมันจะรอดไหมซึ่งเกมที่แล้วแม่งลุ้นชิบหายไปป่วงเลยโบโดกิมนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวไปดูบอลไทยกันนะครับสูงต่ำก็สองลูกครึ่งสามนะบอลไทยนะครับฝากเอาไว้ด้วยนะครับอ่าโอเคเฟเรนวาซี่ต่อโบโดกิมต่อปาร์ติซานเบลเกรดฝากเอาไว้สามทีมสามคู่ในอ้อมอกอ้อมใจแล้วเจอกันใหม่กับทีเด็ดอาร์เธอร์ วี ไอ พี ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ